เพจฟูเพจฟูเพจฟูแล้วมันจะติดไหมเนี่ย อ๋อ โถ่ไม่น่าประมาทนี่น่าทำตั้งแต่แรก เอ้ยซอมบี้ไม่เกิดนะขอร้องไม่เกิดนะปรับเฟซฟูนะไม่เกิดเนาะ นะไม่เกิดนะไม่นะไม่เกิดไม่เกิด เกิดไหมเกิดไหมไม่เกิดนะนะไม่เกิดนะครับ วางนี่ก่อน วาง แล้วก็คราฟเตานะครับวางรอบๆอย่างนี้ แล้วก็นี่เสร็จแล้วก็วางเตา แล้วก็เอาไม้เผานะครับ ระหว่างเอาไม้ไปเผานะครับเราก็จะทำบ้านกันต่อนะครับ เอ้าไม่กระโดดไม่ขึ้น ขึ้นละ โอ้ยตกอีกแล้ว ตึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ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 แป๊บนึงครับรอแป๊บนึง ปึ๊บ ปึ๊บ นั่นดับเลย แล้วว่าเสร็จแล้วนะครับถ้ามันดับ กระโดดแล้วก็วางปึ๊บ มา วางไม่ติด แล้วก็ทำคบไฟนะครับ นี่ ในทัดมา12อันนะครับ วางแม่งรอบบ้านเลยนะครับกันซอมบี้มาครับเอ้ยแต่เพชรฟูมันก็ไม่มีซอมบี้อยู่แล้วนี่จะกลัวอะไรเดี๋ยววางเพลินครับไม่ได้วางในบ้านนะครับหนุกครับมันเกิดในบ้านแทน2 3ทำประตูกัน เดี๋ยว Enderman บุกบ้านครับ ได้ยินว่า 1.9 มันมีบึงนะครับผมยังไม่ได้ไปสำรวจเลยไม่มีเวลาครับ อลิน เราก็จะขึ้นชั้นบนเนี่ยนะครับอย่างเร็วด่วน วางต่อไป อู้พิกกี้อยากลงไปเชือดจังเลย ไม่มีเวลาครับเราต้องทำสิ่งที่เราควรจะทำก่อน แล้วก็เติมหลังคาเป็นการสุดท้ายนะครับ เอ้าวางผิดช่างมันเถอะ ผมขอเตือนไว้นะครับ อย่าสร้างกระจกนะครับ ถ้าไม่ได้เปิดเฟซฟูไว้อะ หมายถึง เอ้ย ไม่ใช่กระจกครับ เป็นรูระบายอากาศของบ้านนะครับ ถ้ายังไม่มีกระจกมาเติมอะ อย่าสร้างดีกว่าครับ creeper มันเห็นเราแล้วไม่มีกระจกมันจะระเบิดใส่ครับ ผมเคยโดนมาแล้ว ใครไม่เชื่อก็ลองดูก็ได้ครับ ผมไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว คุณโดนผมไม่รับผิดชอบแล้วกัน โอ้ย ตก เรื่องซออวยสวยอะ ชอบเป็นผมทุกทีเลย อ๋อ แต่เที่ยงนึงปรับไว้บนบ้านครับ ไปเสียวันเกิดครับ ตอนเล่นครับ แล้วก็กลับบ้านของเรา แล้วเราก็ปิดนะครับ ปึ๊บ บ้านเราเสร็จสมบูรณ์นะครับ ยังไม่เสร็จครับ เราต้องเอาของออกก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ รู้สึกว่าสกินนี้มันทำให้เราต่อยมวยเร็วขึ้นนะครับเนี่ย กลัวตรงนี้ยังไงมีที่มืดครับ กลัว กลัว เดี๋ยววางโครงบ้านเป็นไม้ดีกว่า ขุดเร็วดีว่ะ ยิกยิกยิกเลย ขุดดังยิกเลย อ๋อว่าทำลายตรงนี้ประตูมันจะไม่ตกมา ตกจริงด้วย ไม้วางแทน ขุด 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 ผมว่าถ้ามีคน มองผมแล้วก็บอกว่า ทำไมไม่ใช้ที่ขุดล่ะครับ ผมขี้เกียจฮะ <laughs> ตอบง่ายๆว่าขี้เกียจ ใช้มือขุดเหมือนเร็วกว่าเยอะเลย ยิกยิกยิกเท่ดีด้วย เหมือนปั่นยิก นะครับ เนี่ย Minecraft ที่มันมีข้อเสียเหมือนกันบ้างเนี่ย มันก้มไม่ได้ครับ ถ้าก้มได้จะดีมากเลยครับเนี่ย เสริมฐานล่างของบ้านก่อน ผมว่าไม้จะพอ โอ้ยมันบัง เอาออกเลยมันบัง วาง วางวางวาง เอา เหี้ย ไอ้สัตว์ เฮ้ย หมูขาดโอ้โหโอ้โหสองตัวเลยอะ เอาไปละตัวหนึ่ง อยากเข้ามาแต่พอผมเปิดประตูมันก็ไม่ยอมเข้ามาครับ เนี่ยไม่ยอมเข้านะครับ พอปิดประตูหัวมันก็ขาดอยู่อย่างนั้นแหละครับ นี่เอาเกะกะอีกตัวนึง <laughs> โอ้ยลืมไปใช้นี่ทุบไม่ได้ครับจะทุบแล้วมันจะ ใช้ของอย่างอื่นนอกจากไอ้จอบขุดดินหรือพวกจุดดินเนี่ย ที่ขุดแร่อะไรเนี่ย มันจะ ไม่ได้ครับมันจะแตกไปเลยครับมันจะไม่กลับมาคืนเป็นแบบเดิมนะถ้าไม่ทำอย่างนั้น แบบเดิมดีกว่าเอากดผิดนะไม่ เอากดผิดอีกโอ้ นี่ดูตัว เท่มากครับ สวยนะครับเอฟเฟกต์ โอ้โหเทเลทรายแม่งโคตรใหญ่เลยว่ะ เย้ เย้เช้าแล้ว สร้างบ้านไม่เสร็จแม่งเช้าละ เอาไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว ชอบทำอะไรผิดๆเนี่ยผมเนี่ย โรคกดผิดขึ้นสมอง นี่ครับเราก็เสร็จแล้วครับบ้านไม้นะครับ ของผม นี่ออกมาก็เช้าแล้ว เราทำหลุมกับดักก่อน เดี๋ยวขุดไปรอบๆนะครับ กันไอ้พวก ตัวอะไรมาพอมาปุ๊บมาที่หน้าต่างแล้วปุ๊บ มันก็จะหล่นไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดที่ลึกประมาณ 3-4 บล็อก แล้วมีเวลาว่างผมว่าจะขุดประมาณ5ไปเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยขุดต่อวางรากฐานก่อน เว้ยโซนข้างบนแจไหมช่างฮะ แล้วก็ วางมันรอบบ้านเลยครับ เข้ามาเข้า เป็นรับประกันชีวิตของท่าน โอ้ยโดนเอง เดี๋ยวไปหากระบองเพชรต่อดีกว่า อุ้ยได้เนื้อฟรี พอแล้วมั้ง10 อันพอละ อย่างกอย่างกเดี๋ยวลากหาย เอาไม่พอ อะโถ เว้ยชูก้าเคโอ้โหเป็นบุญมากครับเนี่ยที่เจอเนี่ย แต่ก็ขี้เกียจเก็บครับเดี๋ยวไปเก็บที่หลังแล้วกัน แล้วเสียงเหมือนเบาอ่ะปรับเสียงขึ้นก็ได้ครับยังไงไม่มีเสียงเกมมารบกวนอยู่แล้วเพราะผม เอาเสียงเกมออกไปแล้ว เดี๋ยวพอมันตัวนะครับเป็น3บล็อกนะครับ ก็จะไม่มีตัวอะไรเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ในคลิปหน้าครับโอ้ยตก